คุณอัครพลคะ
ครับ
คือ คุณลืมเอกสารสำคัญอีกใบหนึ่งค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าคนละเอียดยิบอย่างคุณเนี่ยจะลืมเอกสารสำคัญอย่างนี้ได้
ขอบคุณนะครับ คือ พอดีผมเห็นว่าลูกๆคุณหิวแล้วนะครับผมก็เลย
เดี๋ยวก่อนนะคะฉันขออธิบายนิดนึง คือ จิ๊บกับหนูจ๋าเนี่ยไม่ใช่ลูกของฉันค่ะ
อ้าวแล้วที่เด็กๆเขาเรียกคุณว่าแม่เหรอครับ
อ๋อก็เพราะว่า เด็กๆคิดว่าคุณจะมาจีบฉันไงคะ พวกเขาหวงก็เลยแกล้งเรียกฉันว่าแม่เพื่อกันคุณออกไปจากฉัน
นี่เรื่องจริงเหรอครับเนี่ย
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คือฉันอธิบายให้กับเด็กๆฟังไปแล้วว่าคุณไม่ได้มาจีบฉัน คุณเป็นแค่ลูกค้าแล้วก็ไม่มีวันจีบด้วย
คุณรู้ได้ยังไงครับ
คุณหมายความว่ายังไงคะ
อ๋อ ผมหมายถึงว่า <coughs> คือ แม่เคยบอกผมไว้นะครับว่า คนเราเนี่ยรู้แค่อดีตที่ผ่านมากับปัจจุบันที่เป็นอยู่ ส่วนอนาคตเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นยังไง ผมก็เลยสงสัยนะครับว่าคุณรู้ได้ยังไง
ก็ คุณคงไม่น่าจะชอบฉันไงคะ หรือว่าชอบ ฉันล้อเล่นนะคะ ฉันมั่นใจว่าผู้หญิงในสเปคของคุณเนี่ยไม่ใช่แบบฉันแน่นอน
แล้วคุณรู้ได้ยังไงครับ ว่าคุณไม่ใช่สเปคของผม หรือว่าใช่ ผมล้อเล่นนะคุณ
นี่คุณเอาคืนฉันเหรอ
ผมก็แค่พูดตามที่ผมบอกคุณไปนะครับ ว่าอนาคตเนี่ยไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อะไรที่คุณคิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้น มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ <laughs> เอ๊ะ หรืออาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะ
ต้องการแค่ความรัก ให้ฉันได้พักพิง สักคนที่รักจริง อยู่ไหนทำไมไม่เคยเดินมา หมดแรงจะยืนแล้ว หมดแล้วเมื่อรู้ว่า ความรักที่ได้มา ไม่เคยมีตัวตน